ดูดูไปนะครับพี่น้องครับที่ดินเขากระโดง ผมมองว่าน่าจะยืดเยื้อออกไปอีกสัก ไม่รู้ประมาณไหนนะครับยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะยืดเยื้อออกไปประมาณไหนเพราะว่า ชาวบ้านชาวเมืองเองนะครับรวมตัวกันคัดค้านรวมตัวกันประท้วง นะครับ ไม่ให้มีการเพิกถอนโฉนดหรือไม่ให้มีการขับไล่นะครับทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบห้า ราย นะครับที่ดิน ที่มีข้อพิพาทกันอยู่กับการรถไฟ นะ เพราะว่าทางทนายของฝั่ง ผู้เรียกร้องนะครับบอกว่าที่ดินเนี้ย ศาลฎีกาสูงสุดที่วินิจฉัยไว้ไม่ได้วินิจฉัยให้เพิกถอน โฉนดทั้งหมดนะครับ นะและก็ไม่ใช่คู่กรณีด้วยคู่กรณีคือกรมที่ดินครับ ท่านคิดเห็นยังไงแสดงความคิดเห็นเข้ามากันหน่อยครับเรื่องนี้จะจบยังไง